Collaborating for Sustainability, Empowering the Insurance Industry.
การบูรณาการความร่วมมือภาคอุตสาหกรรมประกันภัยเพื่อความยั่งยืน โดย ดร.ณภัสนันท์ พันนินิภา นายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย 2568 ถึง 2570 การเปลี่ยนผ่านของโลก และบทบาทของอุตสาหกรรมประกันภัย ในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม แนวคิดเรื่อง ความยั่งยืนไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นทิศทางหลักที่ทุกภาคส่วนของโลกกำลังมุ่งไปสู่จุดหมายเดียวกัน นั่นคือการสร้างสมดุลระหว่าง การเติบโตทางเศรษฐกิจ การดูแลสังคม และการปกป้องสิ่งแวดล้อม โลกในวันนี้กำลังเข้าสู่ ยุคของการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน
Transition to sustainability.
ไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มของ ESG
Environment, social, governance.
ที่ถูกยกระดับจากแนวคิดเชิง CSR มาเป็นยุทธศาสตร์หลักขององค์กร หรือโลกที่กำลังไร้พรมแดนจากเทคโนโลยีดิจิตอลและการเชื่อมต่อของข้อมูล สิ่งเหล่านี้ทำให้อุตสาหกรรมประกันภัยเอง ซึ่งเป็นเสาหลักของความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมจำเป็นต้องร่วมมือกันในทุกรูปแบบ เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ทำไมความร่วมมือคือกุญแจของความยั่งยืน ในโลกของการประกันภัย ความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถแบ่งเบาหรือบริหารจัดการมันได้ และแนวคิดนี้เองคือหัวใจเดียวกันกับ ความร่วมมือ เพราะการร่วมมือกันในภาคอุตสาหกรรมประกันภัย หมายถึงการรวมพลังของทุกภาคส่วนเพื่อสร้าง ระบบนิเวศแห่งความมั่นคงและความไว้วางใจร่วมกัน
Trust ecosystem.
และนี่คือเหตุผลสำคัญที่อุตสาหกรรมต้องจับมือกันเพื่อความยั่งยืนในระยะยาว 1. ร่วมกันยกระดับความโปร่งใสและธรรมาภิบาล เมื่อทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างมาตรฐานเดียวกันในการดำเนินธุรกิจ ทั้งเรื่องข้อมูล การให้บริการ และการกำกับดูแล จะช่วยลดความเสี่ยงด้านภาพลักษณ์ และสร้างความเชื่อมั่นจากประชาชนในฐานะผู้เอาประกันภัย เพราะความเชื่อมั่นคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของอุตสาหกรรมนี้ 2. ร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีเพื่ออนาคต โลกดิจิทัลทำให้การบริหารความเสี่ยงซับซ้อนกว่าเดิม การแชร์ข้อมูลเชิงลึก การร่วมวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเช่น InsurTech AI Risk Analysis หรือระบบข้อมูลกลาง Insurance Data Platform จะช่วยให้ทั้งระบบสามารถตอบโจทย์ประชาชนได้ดียิ่งขึ้น และเปิดทางให้เกิดนวัตกรรมประกันภัยใหม่ๆ ที่เข้าถึงคนทุกกลุ่ม 3. ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเศรษฐกิจไทย อุตสาหกรรมประกันภัยเป็นเสาหลักหนึ่งของระบบเศรษฐกิจ การที่ทุกฝ่ายร่วมมือกันพัฒนาอย่างยั่งยืนจะช่วยให้ระบบประกันภัยมีเสถียรภาพ สามารถรองรับความเสี่ยงระดับมหภาคเช่น ภัยพิบัติ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือการระบาดใหญ่ในอนาคตได้ 4. ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบต่อสังคม
Social accountability.
การบูรณาการระหว่างภาคอุตสาหกรรมไม่ได้หมายถึงการทำงานในห้องประชุมเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการร่วมกันส่งต่อคุณค่าให้กับสังคม เช่นการส่งเสริมการรู้เท่าทันการเงิน
Financial literacy.
การดูแลผู้บริโภคอย่างเป็นธรรม และการสนับสนุนโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อน S ใน ESG อย่างชัดเจน 5. ร่วมกันสร้างระบบที่เติบโตได้อย่างไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ความยั่งยืนไม่ได้หมายถึงความอยู่รอดขององค์กรใหญ่เท่านั้น แต่คือการสร้างระบบที่ทุกฝ่าย ตั้งแต่นายหน้าบริษัทประกันภัย จนถึงผู้เอาประกันภัยรายย่อยสามารถเติบโตไปพร้อมกันได้ ความร่วมมือที่แท้จริง คือพลังแห่งการสร้างความยั่งยืนที่เป็นรูปธรรม เมื่อทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรมจับมือกัน จะเกิดพลังขับเคลื่อนใหม่ 3 ด้านที่ทำให้ ความยั่งยืนไม่ใช่แค่คำพูด แต่เกิดขึ้นจริงได้ คือ 1. พลังแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน
Collaborative learning.
สมาคมจะเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมองค์ความรู้และจัดหลักสูตรพัฒนาให้กับสมาชิก เพื่อยกระดับมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ในอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงรวดเร็วอย่างธุรกิจประกันภัย การเรียนรู้ไม่ควรเกิดขึ้นเฉพาะในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่ควรเป็นการเรียนรู้ร่วมกันของทั้งระบบ เพราะทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกันภัย นายหน้าประกันภัย หน่วยงานกำกับดูแล หรือภาคประชาชน ล้วนมีมุมมอง ประสบการณ์ และองค์ความรู้ที่แตกต่างกัน หากสามารถเชื่อมโยง และแบ่งปันกันได้อย่างเปิดกว้างจะเกิด การเรียนรู้ร่วมกันที่นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับโครงสร้าง การเรียนรู้ร่วมกันมีพลังในหลายมิติ เช่น 1.1 เสริมสร้างองค์ความรู้และมาตรฐานวิชาชีพร่วมกัน นายหน้าประกันภัยแต่ละองค์กรอาจมีแนวทางปฏิบัติที่ดีแตกต่างกัน หากมีการแลกเปลี่ยนและรวบรวมเป็นองค์ความรู้กลาง จะช่วยยกระดับมาตรฐานวิชาชีพ และสร้างมาตรฐานการให้บริการที่เป็นเอกภาพ ซึ่งเป็นรากฐานของความเชื่อมั่นจากประชาชน 1.2 เปิดมุมมองใหม่ให้เกิดนวัตกรรม เมื่อองค์กรต่างๆ ร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทั้งความสำเร็จและความท้าทาย จะช่วยให้เกิดแนวคิดใหม่ๆ เช่น การใช้เทคโนโลยี InsurTech ระบบข้อมูลกลาง หรือบริการหลังการขายรูปแบบใหม่ ที่ตอบโจทย์สังคมยุคดิจิทัลได้ดียิ่งขึ้น 1.3 สร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดเวลา
Learning culture.
การบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรม จะปลูกฝังแนวคิดเราสามารถเรียนรู้และผสมผสานความเชี่ยวชาญของแต่ละคนได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องขึ้นที่
Continuous learning.
ซึ่งจะทำให้องค์กรมีความยืดหยุ่น พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต 1.4 พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของอุตสาหกรรมให้เติบโตไปพร้อมกัน การร่วมกันจัดอบรม สัมมนา หรือพัฒนาองค์ความรู้ระหว่างสมาคม บริษัท และหน่วยงานภาครัฐ จะช่วยให้บุคลากรในอุตสาหกรรมประกันภัยเติบโตไปพร้อมกัน ทั้งในด้านทักษะ เทคโนโลยี และจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อสังคม 1.5 สร้างความเชื่อมโยงระหว่างรุ่นสู่รุ่น
Knowledge continuity.
การถ่ายทอดประสบการณ์จากคนรุ่นก่อนสู่คนรุ่นใหม่ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของ
Collaborative learning.
ที่ช่วยให้ภูมิปัญญาในอุตสาหกรรมไม่สูญหาย และยังเสริมพลังให้คนรุ่นใหม่มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาต่อไป ดังนั้น พลังแห่งการเรียนรู้ร่วมกันไม่ใช่เพียงการแลกเปลี่ยนความรู้ แต่คือการสร้างทุนทางปัญญา
Intellectual capital.
ของทั้งอุตสาหกรรม ซึ่งจะกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมประกันภัยไทยสามารถพัฒนาอย่างมั่นคง เข้มแข็ง และยั่งยืนในระยะยาว 2. พลังแห่งนวัตกรรมร่วมกัน
Co-innovation.
สมาคมมีบทบาทในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสมาชิกและพันธมิตรเทคโนโลยี เพื่อสร้างโมเดลธุรกิจประกันภัยยุคใหม่ เมื่ออุตสาหกรรมมีวัฒนธรรมการเรียนรู้ร่วมกันแล้ว สิ่งที่จะต่อยอดได้ทันทีคือการสร้างสรรค์นวัตกรรมร่วมกัน ซึ่งจะผลักดันให้เกิดการเติบโตอย่างสมดุลในระยะยาว การรวมศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมกับเทคโนโลยี จะทำให้เกิดนวัตกรรมประกันภัยใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนยุคใหม่ ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าทุกยุคที่ผ่านมา นวัตกรรม ไม่ได้หมายถึงการคิดค้นสิ่งใหม่เพียงลำพังอีกต่อไป แต่หมายถึงการสร้างสรรค์ร่วมกันระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายในอุตสาหกรรม เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มีคุณค่ามากกว่าการพัฒนาแบบต่างคนต่างทำ การรวมศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมกับเทคโนโลยี เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ จากการทำงานแบบเส้นตรงสู่การทำงานแบบเครือข่ายที่ทุกฝ่ายสามารถแบ่งปันข้อมูล แบ่งปันทรัพยากร และร่วมกันสร้างบริการใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคดิจิทัลได้อย่างแท้จริง เมื่อเราผสมผสานนวัตกรรมร่วมกันจะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมประกันภัยในหลายมิติเช่น 2.1 สร้างผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ที่ตอบโจทย์ความเสี่ยงยุคใหม่ เช่นประกันภัยไซเบอร์ ประกันสุขภาพเฉพาะบุคคล
Personalized health insurance.
หรือประกันตามพฤติกรรม
Usage-based insurance.
ที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างข้อมูลของลูกค้า เทคโนโลยีดิจิตอล และความเชี่ยวชาญของนายหน้าประกันภัย 2.2 เพิ่มประสิทธิภาพและความโปร่งใสของระบบประกันภัย การร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีเช่น ระบบข้อมูลกลาง Insurance Data Exchange AI วิเคราะห์ความเสี่ยง หรือบล็อกเชนสำหรับการเคลมจะช่วยลดความซ้ำซ้อน ลดต้นทุน และเพิ่มความเชื่อมั่นในทุกขั้นตอนของกระบวนการประกันภัย 2.3 สร้างประสบการณ์ลูกค้าแบบใหม่
Customer experience innovation.
เมื่อนายหน้าบริษัทประกัน และพันธมิตรเทคโนโลยีทำงานร่วมกัน ประชาชนจะได้รับประสบการณ์ที่ง่าย รวดเร็ว และโปร่งใส ตั้งแต่การเลือกกรมธรรม์ การซื้อผ่านช่องทางดิจิทัล ไปจนถึงการบริการหลังการขายผ่านระบบอัตโนมัติที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง 2.4 ต่อยอดความร่วมมือสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
Sustainable innovation.
นวัตกรรมไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแนวคิดและวิธีทำงานใหม่ๆ ที่ลดการใช้ทรัพยากร สร้างความเท่าเทียม และเพิ่มโอกาสให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงการคุ้มครอง เช่นการพัฒนาโครงการประกันภัยชุมชน หรือผลิตภัณฑ์ไมโครอินชัวรันที่เหมาะกับผู้มีรายได้น้อย 2.5 เสริมสร้างพลังของอุตสาหกรรมไทยในเวทีโลก การร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีและมาตรฐานในระดับอุตสาหกรรม จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย และยกระดับอุตสาหกรรมประกันภัยไทยให้เป็นต้นแบบของภูมิภาค นวัตกรรมร่วมกันจึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือสร้างความสะดวกสบาย แต่คือการสร้างอนาคตของอุตสาหกรรมประกันภัยไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง โปร่งใส และเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในสังคม เพราะในโลกยุคใหม่ไม่มีองค์กรใดสามารถสร้างนวัตกรรมได้ลำพัง แต่เมื่อทุกฝ่ายร่วมกันใช้เทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์เป็นสะพานเชื่อม เราจะสามารถขับเคลื่อนอุตสาหกรรมประกันภัยไทยให้ก้าวทันอนาคตและยั่งยืนอย่างแท้จริง 3. พลังแห่งการเติบโตอย่างสมดุล
Shared prosperity.
สมาคมพร้อมขับเคลื่อนโครงการที่ช่วยให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงการประกันภัยได้อย่างเท่าเทียม เมื่ออุตสาหกรรมมีการสร้างสรรค์นวัตกรรมร่วมกัน แน่นอนว่าจะเกิดพลังแห่งการเติบโตอย่างสมดุล เมื่อทุกฝ่ายได้รับประโยชน์จากระบบที่โปร่งใสและมีธรรมาภิบาล จะนำไปสู่การเติบโตที่มั่นคงทั้งในระดับองค์กรและระดับประเทศ หัวใจของความยั่งยืนไม่ได้อยู่เพียงแค่การเติบโตขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่คือการเติบโตไปพร้อมกันของทุกภาคส่วนในระบบเศรษฐกิจและสังคม นี่คือแนวคิด
Shared prosperity.
การเจริญร่วมกันอย่างมีสมดุล บนพื้นฐานของความโปร่งใส ธรรมาภิบาล และการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม เมื่อทุกฝ่ายในอุตสาหกรรมประกันภัย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกำกับดูแล บริษัทประกันภัย นายหน้าประกันภัย พันธมิตรธุรกิจ หรือผู้เอาประกันภัยได้รับประโยชน์จากระบบที่ยุติธรรมและโปร่งใส จะเกิดวงจรของการเติบโตอย่างมั่นคง ที่เกื้อหนุนกันในระยะยาว 3.1 ความโปร่งใสและธรรมาภิบาลสร้างความไว้วางใจ
Trust is capital.
ความเชื่อมั่นคือทุนที่มีค่าที่สุดของอุตสาหกรรมประกันภัย เมื่อมีระบบที่โปร่งใส มีกติกาชัดเจน และทุกฝ่ายปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์ จะทำให้เกิดความไว้วางใจทั้งภายในและภายนอกอุตสาหกรรม ส่งผลให้ลูกค้าเชื่อถือองค์กรมั่นคง และเศรษฐกิจโดยรวมมีเสถียรภาพ 3.2 การเติบโตที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
Inclusive growth.
ความเจริญร่วมกันหมายถึงการเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มประชาชนเข้าถึงการคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นคนในเมืองหรือในชนบท คนรุ่นใหม่หรือผู้สูงวัย นโยบายประกันภัยเพื่อสังคม ประกันภัยขนาดเล็ก หรือโครงการส่งเสริมการรู้ด้านการเงิน ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิต ให้คนไทยทุกคนสามารถเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของประเทศ 3.3 การสร้างสมดุลระหว่างผลกำไรและคุณค่าทางสังคม
Profit with purpose.
ในยุคใหม่ ธุรกิจที่ยั่งยืนคือธุรกิจที่สร้างกำไรคู่คุณค่า บริษัทที่มุ่งสร้างผลตอบแทนทางการเงินพร้อมกับมอบประโยชน์ให้สังคม จะได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค นักลงทุน และชุมชนมากกว่าองค์กรที่มองเพียงผลลัพธ์ระยะสั้น 3.4 การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างมีภูมิคุ้มกัน
Resilient economy.
อุตสาหกรรมประกันภัยที่เข้มแข็งและมีระบบธรรมาภิบาล จะช่วยรองรับความเสี่ยงของประเทศ ทั้งภัยธรรมชาติ ภัยไซเบอร์ หรือวิกฤตสุขภาพ ทำให้ระบบเศรษฐกิจมีภูมิคุ้มกัน พร้อมฟื้นตัวได้เร็วเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด 3.5 การสร้างความภูมิใจร่วมในฐานะอุตสาหกรรมที่มีคุณค่าต่อประเทศ เมื่อทุกฝ่ายเติบโตไปพร้อมกันจะเกิด ความภูมิใจร่วม
Collective pride.
ไม่ใช่เพียงจากความสำเร็จทางธุรกิจ แต่จากการตระหนักว่า อุตสาหกรรมประกันภัยคือกลไกสำคัญในการดูแลคนไทยทุกคนให้มีหลักประกันชีวิต มีความมั่นคง และมีอนาคตที่ยั่งยืน การเติบโตอย่างสมดุลจึงไม่ใช่เพียงปลายทางของความยั่งยืน แต่คือหลักการที่ต้องฝังอยู่ในทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน เพราะเมื่อทุกฝ่ายได้รับประโยชน์อย่างเป็นธรรม สังคมจะเกิดความไว้วางใจ อุตสาหกรรมจะเติบโตอย่างมั่นคง และประเทศชาติจะมีรากฐานแห่งความยั่งยืนอย่างแท้จริง ความยั่งยืนคือการเดินทางร่วมกัน สุดท้ายแล้ว ความยั่งยืนไม่ได้วัดจากองค์กรใดอยู่รอดได้ยาวนานที่สุด แต่คือการที่อุตสาหกรรมทั้งหมดเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคง เพราะอุตสาหกรรมประกันภัยไม่ได้ทำหน้าที่เพียงชดเชยความเสียหาย แต่คือระบบที่สร้างความมั่นใจให้กับชีวิต สังคม และเศรษฐกิจของประเทศไทย และการร่วมมือกันอย่างจริงจังระหว่างทุกภาคส่วน ภายใต้หลัก E S G และธรรมาภิบาล คือรากฐานของอุตสาหกรรมประกันภัยไทยที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง วิสัยทัศน์ของสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย การร่วมมือเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ในฐานะนายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย ดิฉันเชื่อมั่นว่าหัวใจของการพัฒนาอุตสาหกรรมประกันภัยให้ยั่งยืน ไม่ได้อยู่ที่การแข่งขัน แต่อยู่ที่การร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ เพราะความยั่งยืน เป็นเรื่องที่ไม่มีองค์กรใดทำได้เพียงลำพัง บทบาทของสมาคมจึงไม่ใช่เพียงตัวแทนของผู้ประกอบวิชาชีพนายหน้าเท่านั้น แต่คือเวทีกลาง ที่รวมพลังทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรม บริษัทประกันภัย หน่วยงานกำกับดูแลพันธมิตรทางธุรกิจ และประชาชนผู้เอาประกันภัย ให้ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือ อุตสาหกรรมประกันภัยไทยที่โปร่งใส เข้มแข็ง และยั่งยืน นายหน้าประกันภัย ฟันเฟืองสำคัญของอุตสาหกรรมประกันภัยไทย ปัจจุบันกว่า 60% ของเบี้ยประกันวินาศภัยในประเทศไทย มาจากช่องทางของระบบนายหน้าประกันภัย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของวิชาชีพนี้ในฐานะ ฟันเฟืองหลักของการเชื่อมโยงระหว่างผู้เอาประกันภัย และบริษัทประกันภัย นายหน้าประกันภัยไม่ได้เป็นเพียง ผู้ขายกรมธรรม์แต่คือที่ปรึกษาผู้ดูแลผลประโยชน์ของลูกค้าในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกความคุ้มครองที่เหมาะสม การบริหารความเสี่ยง ไปจนถึงการดูแลลูกค้าในยามเกิดเหตุภัย ดังนั้นการพัฒนานายหน้าให้มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และมีจรรยาบรรณที่เข้มแข็ง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความยั่งยืนในอุตสาหกรรมอย่างแท้จริง ความยั่งยืนคือการสร้างสมดุลระหว่างผลกำไรและคุณค่า การพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนหมายถึงการดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงผลกระทบในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นต่อสิ่งแวดล้อม ต่อผู้บริโภค ต่อชุมชน หรือแม้แต่ต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ องค์กรที่ยั่งยืนไม่ได้มุ่งเพียงการเติบโตทางรายได้ แต่ต้องสร้างคุณค่าที่ส่งต่อให้สังคม ซึ่งในมิติของอุตสาหกรรมประกันภัย นั่นหมายถึง การส่งเสริมการประกันภัยที่เป็นธรรมและเข้าถึงได้ การให้ข้อมูลที่ถูกต้อง โปร่งใส และเข้าใจง่าย การยกระดับความรู้ด้านการเงินและการบริหารความเสี่ยงแก่ประชาชน และการมีระบบกำกับดูแลที่มีธรรมาภิบาล และต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจัง เพราะความเชื่อมั่นคือรากฐานของอุตสาหกรรมประกันภัย และธรรมาภิบาลคือเครื่องมือที่จะทำให้ความเชื่อมั่นนั้นมั่นคงยิ่งขึ้น ปัจจัยแห่งความยั่งยืน พลังของผู้นำและความร่วมมือ ความยั่งยืนไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากความตั้งใจและความมุ่งมั่น องค์กรที่ก้าวสู่ความยั่งยืนได้ ต้องมีปัจจัยสำคัญหลายประการร่วมกันได้แก่ 1. ความมุ่งมั่นของผู้นำองค์กร ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างแห่งความโปร่งใส มีวิสัยทัศน์ระยะยาว และพร้อมจะปรับเปลี่ยนเพื่อตอบรับโลกยุคใหม่ 2. การแสวงหาโอกาสทางธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ ความยั่งยืนไม่ได้ปิดกั้นการเติบโต แต่เปิดทางให้เติบโตอย่างมีจริยธรรมและสร้างผลดีต่อสังคม 3. การพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความคุ้มครองได้ง่ายและรวดเร็ว 4. การบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบ ทั้งในมิติขององค์กรเอง และในบทบาทที่ต้องช่วยลูกค้าจัดการความเสี่ยงชีวิตและทรัพย์สิน 5. การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ เพราะการร่วมมือกันอย่างแท้จริง จะช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการยกระดับมาตรฐานของทั้งอุตสาหกรรม การบูรณาการความร่วมมือ พลังแห่งการขับเคลื่อนสู่อนาคต
Collaboration.
คือหัวใจของการเติบโตในยุคใหม่นี้ อุตสาหกรรมประกันภัยไทยจำเป็นต้องบูรณาการความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วน เพื่อสร้างระบบนิเวศที่แข็งแรงและยั่งยืน ภาคอุตสาหกรรมต้องร่วมมือกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลและเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดประกันภัยที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล หน่วยงานกำกับดูแลเช่นคปภ.ต้องร่วมกันผลักดันกฎระเบียบที่ทันสมัย โปร่งใส และเปิดทางให้เกิดนวัตกรรม ภาคประชาชนต้องได้รับความรู้ ความเข้าใจ และการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม และสมาคมนายหน้าจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางแห่งความร่วมมือที่เชื่อมโยงทุกฝ่ายเข้าด้วยกัน เพื่อขับเคลื่อนสู่อนาคตของอุตสาหกรรมประกันภัยไทยที่มั่นคงและยั่งยืน ผลลัพธ์ของการร่วมมือเพื่อความยั่งยืน การบูรณาการความร่วมมือในอุตสาหกรรมประกันภัย ย่อมส่งผลดีในหลายมิติได้แก่ ประโยชน์ต่อประชาชน ทำให้ประชาชนเข้าใจและเข้าถึงระบบประกันภัยได้ง่ายขึ้น เห็นคุณค่าของการมีประกันภัยในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ต่อผู้เอาประกันภัย ได้รับการดูแลอย่างโปร่งใส เป็นธรรม และได้รับบริการที่ดีขึ้นจากการแข่งขันเชิงคุณภาพ ประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยรวม เพราะระบบประกันภัยที่เข้มแข็ง คือเสาหลักของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ ประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ เพราะเมื่อประชาชนมีหลักประกันชีวิตที่มั่นคง ประเทศก็มีภูมิคุ้มกันต่อความเสี่ยงในทุกระดับ ร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ในโอกาสครบรอบ 18 ปีของสำนักงานคปภ.ดิฉันขอแสดงความยินดีและชื่นชมในบทบาทของคปภ.ที่เป็นกำลังสำคัญในการยกระดับอุตสาหกรรมประกันภัยไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง และในฐานะนายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย ดิฉันขอเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เกิดความร่วมมือที่ยั่งยืนเพื่ออุตสาหกรรมประกันภัยไทยที่มั่นคง โปร่งใสและเติบโตไปด้วยกัน เพราะความยั่งยืนไม่ใช่จุดหมายของใครคนหนึ่ง แต่คือการเดินทางร่วมกันของทุกคนในอุตสาหกรรมประกันภัยไทย
Collaboration isn't just about working together, it's about growing together.
ณภัสนันท์ พันนินิภา นายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย